วันนี้แม่ทินจะพาเข้าครัวทำกับข้าวนะคะ วันนี้แม่ทินจะมายำมะเขือเผาแบบบ้านๆนะคะ สไตล์ของแม่ทินนะคะ เพราะว่าสมัยคุณยายเขาทำยังไงแม่ก็จะมาทำแบบนี้ ก็จะมีพริก มะนาว กระเทียมแม่เอาแค่สองกีบนะคะ เพราะว่าอย่าใส่เยอะ เยอะแล้วมันจะหืนนะคะ แล้วก็น้ำปลา น้ำตาล หมูบด หมูบดนี้แม่ทินไปซื้อที่โลตัส จะมาตำนะคะ คือตำทุกอย่าง ตำน้ำปลาพริก กระเทียม น้ำตาล มันแล้วเราถึงจะมาราดใส่นะคะ เดี๋ยวแม่ทินจะไปตำน้ำพริกก่อนนะคะ เสร็จแล้วแม่ทินก็จะไปผัดหมู แล้วก็มาลอก ไออันนี้แม่ทินเอาเข้าหม้ออบนะคะ สมัยนี้ไม่ต้องย่างแล้วค่ะ ใช้หม้ออบเอาค่ะ พริกกระเทียมลงเลยนะคะ พอแม่ทินตำละเอียดแล้วนะคะ แม่ทินก็จะใส่น้ำตาลลงเลยนะคะ มะนาวเลยนะคะ อืมยังเหลือลูกหนึ่งเสร็จแล้วก็น้ำปลาลงเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ไว้ลาบนะคะ แม่ทินก็จะลอกแบบนี้นะคะ ของแม่ทินจะแบบบ้านๆนะคะทำ เดี๋ยวแม่ทินก็จะเอาหมูไปรวนนะคะ แล้วก็เอามาราดนะคะ สไตล์แม่ทินก็แบบนี้นะคะ แต่ถ้าอีกแบบหนึ่งก็ต้องทำให้สวยงาม ต้องหั่นเป็นท่อนเป็นท่อน แล้วก็เอา ไอ้อะไรนะ ถั่วผักยาวมาลวก แล้วก็ม้วน แล้วกุ้งลวก ที่ยำมะเขืออีกแบบหนึ่งนะคะ แบบนั้นสวยงามนะคะ แต่สู้ความอร่อยแบบนี้ไม่ได้นะคะ น้ำมันลงแล้วก็เอาหมูลงไปรวนเลยนะคะ แม่ทินจะใส่เกลือนิดนึงนะคะ รวนหมูเสร็จเราก็เอาไปราดกับมะเขือที่เผาแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำมาราดแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ สไตล์บ้านๆแบบแม่ทินนะคะ นี่นะคะ ยำมะเขือเผา ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ยำมะเขือเผา หมูสับนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ยำมะเขือเผาใส่หมูสับนะคะ แบบบ้านๆเราค่ะ ถ้าเพื่อนอยากกินไข่ ก็ใส่ไข่ลงได้นะคะ นี่นะคะ จริงๆแล้วต้องลวกให้ถึงห้านาทีนะคะ อันนี้ยังไม่ถึงห้านาทีเลยแม่ทินเอาออกเลยเป็นลาวาไปเลย นี่นะคะ อยากกินคู่กับไข่ก็ใส่ไข่ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แม่ทินวันนี้มีไข่เป็ดแม่ทินก็เลยเอามาทำมาใส่นะคะ